ครับและแต่ละท่านเมื่อถึงความสูงที่ต้องการก็จะทยอยเปิดแพป้ายตามลำดับนะครับแล้วก็ลดลำดับความสูงลงมา และเข้าสู่ที่หมายนะครับตามลำดับที่เราได้จัดเรียงไว้นะครับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบก จ่าสิบเอกหานรงค์ศรีสิงห์ คนที่สองจ่าสิบเอกสิริโพ อินทโสภา ผู้นำแพร่ป้าย คำขวัญของ กองทัพบก และท่านที่สามคือสิบเอกบุญสุขติฐานะนะครับนำแพร่ป้าย พิธี แผ่นป้ายกลุ่มที่หนึ่งกองทัพภาคที่หนึ่ง ครับจ่าสิบเอกสิริโพอินโสภา กีฬาสร้างสรรค์สมานฉันท์สร้างชาตินะครับจ่าสิบเอกสิริโพอินโสภา ท่านที่สามจ่าสิบเอกสี ท่านที่สามสิบเอกบุญสุขติฐานะแผ่นป้ายกลุ่มที่หนึ่งกองทัพภาคที่หนึ่ง นักกระโดดร่มทั้งหมดนี้นะครับเป็นนักกีฬาทีมกระโดดร่มของกองทัพบกนะครับซึ่งเป็นข้าราชการสังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและหน่วยต่างๆในกองทัพบกนะครับซึ่งก็มี ประวัติ ชัยเลิศในการแข่งขันในประเภทต่างๆทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศมาด้วยกันหลายครั้ง ครับกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับกองทัพภาคที่สองโดยสิบเอกชาติชายทานบุรม กองทัพภาคที่สามโดยสิบเอกคงคาปภาวงศ์ กองทัพภาคที่สี่โดยพลหญิงชนิการศรีสายา และกลุ่มที่ห้า หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษสิบเอกหญิงขวัญฤทัยสิทธาชีพ กลุ่มที่ห้าหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ สำหรับนักกระโดดร่มหญิงของเราบางคนนะครับซึ่งอยู่ในทีมนักกีฬากระโดดร่มของกองทัพบกซึ่งดูแลโดยหน่วยบัญชาการพิเศษนั้นก็กำลังแปรสภาพนะครับจากบางคนเป็นลูกจ้างก็ไปสอบนะครับเปลี่ยนสถานะตัวเองเป็นนายทหารชั้นประทวนก็โดยสอบเข้าเป็นนายสิบทหารสารวัตรของมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดด้วยกันหลายคนประมาณ สี่ห้า คนนะครับซึ่งมีขีดความสามารถในการกระโดดร่มเป็นอย่างดีซึ่งเมื่อไปอยู่ที่หน่วยใหม่แล้วแต่ว่าอยู่ในหน่วยของกองทัพบกก็คงจะกลับมาช่วยกองทัพบกในการกระโดดแข่งขันต่อไปนะครับ ครับ หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศพลหญิงจำลักจำนงศาสตร์ แล้วก็กลุ่มที่แปด กองทัพบกส่วนกลางสิบเอกหญิงราวัณ ขจรศักดิ์เลิศนะครับซึ่งคนสุดท้ายนี้ก็จะนำลูกฟุตบอลลงมาด้วยเมื่อพร้อมแล้วก็จะได้ รวมแถวแล้วก็ นำมอบให้กับประธานในพิธีนะครับ ซึ่งในชุดสุดท้ายนะครับเป็นการกระโดดแบบต่อร่มนะครับซึ่งทำการกระโดดลงมาแล้วเช่นกันลอยอยู่ในความสูง ขณะนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน ฟุตนะครับจากที่ทำการกระโดดจากความสูง หกพัน ฟุตหลังจากที่เข้าทำการต่อซ้อนกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็บังคับร่มในลักษณะของแนวตั้งแนวทางตั้งนะครับแล้วก็บังคับเข้าสู่สนามแห่งนี้ซึ่งประกอบด้วยพันโทอำนาจสุภานุสนจ่าสิบเอกชัยวุฒิวงศ์กฤษจ่าสิบเอกโกมลสลีอ่อนแล้วก็จ่าสิบเอกธีรวัฒน์จันประสิทธิ์ ที่กำลังจะลงพื้นนี้นะครับคือสิบเอกหญิงราวัณขจรศักดิ์เลิศนะครับป้ายป้ายกลุ่มที่แปดกลุ่มทบส่วนกลางนะครับเธอคนนี้เป็นแชมเปี้ยนประเภทบุคคลแม่นยำหญิงของกองทัพไทยและประเทศไทยมาด้วยกันหลายครั้งแล้วด้วยนะครับนำลูกฟุตบอลลงมาด้วย ครับสำหรับขีดความสามารถของทีมนักกีฬาร่มในทีมนี้นะครับทั้งทีมชายและทีมหญิงนั้นก็ได้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยกันหลายครั้ง ครั้งล่าสุด ครั้งล่าสุดที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพบกและก็คนไทยก็คือว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมาในการแข่งขันกีฬากระโดดร่มแบบแม่นยำนะครับ แบบใหม่ ของโลกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำให้เห็นว่าทีมนักกระโดดร่มทีมชายของเราก็ได้ครองความเป็น ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งถือว่า เป็นเกียรติประวัตินะครับของทีมนักกีฬากระโดดร่มของกองทัพบกในนามของกองทัพไทยนะครับซึ่งไปทำการแข่งขันมา แล้วก็นักนักกระโดดร่มในทีมดังกล่าวนั้นณวันนี้ก็มาแสดงความสามารถอีกแบบหนึ่งก็คือการกระโดดร่มแบบต่อร่มนะครับ ครับ ทั้งสี่ร่มในขณะนี้ถ้าว่าสภาพดินฟ้าอากาศ อำนวยนะครับเขาก็จะค่อยๆต่อร่มแล้วก็ค่อยๆบังคับร่มลงมาเป็นลูกขบวนในทางตั้งนะครับ พยายามให้ใกล้พื้นมากที่สุดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนักกีฬาก็จะดูตามนะครับดูตามเกณฑ์ความปลอดภัยนะครับถ้าปลอดภัยสูงก็จะลงมาให้ต่ำที่สุดหรือถ้าเป็นไปได้ก็จะลงมาให้ถึง บริเวณสนามเลยแล้วจึงจะค่อยแยกตัวออกจากกันนะครับ ทั้งสี่ร่มนี้ก็อย่างที่กล่าวแล้วเป็นทีมนักกีฬากระโดดร่มของกองทัพบกซึ่งไปประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬากระโดดร่มชิงแชมป์โลกแบบแม่นยำรูปแบบใหม่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งประกอบด้วยพันโทอำนาจสุภานุสนจ่าสิบเอกชัยวุฒิวงศ์กฤษจ่าสิบเอกโกมลสลีอ่อนและจ่าสิบเอกธีรวัฒน์จันทร์ประสิทธิ์ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆแยกตัวออกจากกันเมื่อใกล้จะถึงพื้นแล้วนะครับ ครับขอบคุณครับเสียงปรบมือครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักกีฬาทั้งหมดจะนำแถวเพื่อเข้ามาทำความเคารพประธานที่บริเวณเส้นริมสนามนะครับแล้วหลังจากนั้น สิบเอกหญิงราวัลย์ขจรศักดิ์เลิศนะครับแชมเปี้ยนประเภทบุคคลไม่นำหญิง